ครับพี่น้องเอาแล้ว คล้ายๆเนาะ นี่ครับ ตอนเราแตกมันคือยังครับตอนเราแตก มันคือยังตอนเราแตก
หลังห้างต่อ
ตอนเราแตกครับ
จานไป
ตอนเราแตกครับ ทานตัวไล่ ตอนเราแตก
ก็ลอง
อันไหนนะไม่ให้กัน
ตู้ให้จอนนอกกันนี่
มาครับ
ดูได้ดูได้เลย
ตัวตอมครับกรึกกรึกเลยครับ ครับ
จำห้องกับตะโบกบัวจะป่วยมาตั้งเปีย
เกินฮักเลยก็เหล็กเหล็กครับ นะครับ
ต้องป่วยมาตั้ง
เราต่อหัวเสือครับ นะครับพี่น้อง วัยรุ่นล่าต่อหัวเสืออีกแล้วมือนี้ ออกล่าอีกแล้วครับพี่น้องมือนี้ออกล่าอีกแล้ว
สะเด็ดเลย
ต่อหัวเสือ
ไปสะเด็ดเลยมัน
มันดึกแล้วครับมือนี้ เอาดึกนะครับมือนี้ หอดไม้ที่จะเอาต่อหัวเสือแล้วครับ นี่ มือเผาครับ
เด่นลงแป้งครับ
โอ้เอาเป็นเด่นโรงงานบ่
เด่นลงแป้งเด่นลงแป้ง
โอ้เด่นลงแป้ง มือเผาครับมือเผา
ยางเขาครับ
มากับไส้ขี้เมาครับ
มาหาลักตุ๊ดไอ้
ทานตัวไล่
ยัง
นี่ครับ
สวัสดีกลองแมว
เออ ทานตัวไล่ มากับหลายคนอยู่ครับ ไปครับมื้อนี้
เจ๊ฮะไงตั้งแต่ตอนย่างหนูกลัวซ้ำเกีย
ไป มาครับมาครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งต่อหัวเสือ วัยรุ่นล่าต่อหัวเสือครับมื้อนี้ คือเก่าวัยรุ่นล่าต่อหัวเสือ
เนี่ยเปิดแล้ว
ต่อหัวเสืออยู่ไสบอกทีมงานนี่ได้ครับกลองแมว ทีมงานกลองแมว Channel ครับไม่ทำให้ผิดหวังล่าต่อหัวเสือ นี่พี่น้องอู้ผืดเฮ้ยมาครับพี่น้องสู้ให้เบิ่งครับ
พูดอีกตัวหนึ่งพูด
นี่ครับ ครับผมนี่ขั้นตอนการที่จุดแล้วนะครับเด็ดลงแป้ง มือเผาครับนี่ พี่น้อง
เดี๋ยวตัดเปิดฟังอีกทีเลย
เอาละครับพี่น้องนี่
เหนื่อยก็เติบ
เอาครับพี่น้องนี่เอาเด้อพี่น้อง
ตับลึงก็นั่งเด็ก
พี่น้อง
ไปเช็คดิ
แจ็คลงเด้ พุ่นให้ครับไฟแช็ก เออวนจังการเฮ้ยดีแล้วเฮ้ยแสง นี่มือจุดครับ ประมาณ เด็ด เว้นเด็ดลงแป้งนะครับมือเผาผมมือเผาครับนี่ เอาละครับพี่น้องเอาละครับจุดแล้วครับ แม่นเด่นนะครับมือเผาเฮ้ยไอ้ห่ามึง ไอ้บ้าเอ้ย เอาละครับพี่น้อง ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ยจ้องแน่น่ะกระดวบอยู่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับ
ยิ้มเลย
ไปแล้วครับพี่น้อง
ยิ้มเลยสตาร์ทเลยครับยิ้มเลยดู
ไปแล้วครับพี่น้องหนีแล้วครับพี่น้อง
โอ้ดับ
หนีแล้วพี่น้องหนีเด้อ หนีเด้อพี่น้องหนีก่อนพี่น้อง หนีก่อนพี่น้องหนีก่อน
โอ้น่าจ้องคนอยู่ นี่มันกระดับเสียง ดับเพื่อน โอกาส อาจารย์แจ๊คหิวแล้วพวกไงดับ ดับแทงเด้อวิเยียนก่อน อย่าฟังเลยครับถึงการกระดับ
นี่ไง
น้องเนี่ยมันโดนลองแทงเจ็บเจ็บเจ็บ
ขั้นตอนการจุดแล้วพี่น้อง จุดแล้วครับ
โอ้ยิ้มบัดเนาะ บุพไม่ดีพูดเนาะแต่นี่มันหล่อจับ
จุดแล้วครับพี่น้องเอาแล้ว
ยิ้มแล้วไม่เที่ยวนะ
เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วครับ ขั้นตอนการจุดแล้วครับพี่น้อง จุดเพื่อให้แม่มันหนีครับ
รู้แล้วไอ้
มันหนีมันออกจากห้างครับ เพื่อที่เฮาสิเอาห้างต่อลงมาครับ ต้องใช้วิธีการจุดครับ อันตรายครับ
กลัว
อันตรายเลยทีเดียว
ตัวน้ำป่องเลยเนี่ย
ก็ต้องใส่วิธีนี้ครับ
อีวันนึงหนึ่งต่อใส่ตัวด้านเลย
เผาจนแน่ใจว่าตัวแม่มันหนีออกจากห้างหมดครับบินขึ้นจากห้างหมด
เออนั่นจุก
แล้วก็ จังแท่งเอาห้างมันครับ
เออน้ำป่องที่ ตอนนั้นจุกน้ำป่อง
นี่ครับ
เรื่องเตอร์เออ
นี่ครับพี่น้อง อยากพาเขาไปใกล้ๆอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าญาติครับอันตรายครับ
เป็นโคเป็นปัญหาเป็นต่อ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอา เอาเนี่ยนี่
รู้ปวด
เนี่ยตัวนี้นะ
เพียงไหม นี่ครับพี่น้อง
จูเพื่อน
เก็บอะไรชู
เดี๋ยวดูพื้นได้จูเฉียบ
อ๋อเก็บยังครับตอนเราแตก
เก็บลูกบางทีลูกมันตก เนี่ยดูนะ
สามเกี่ยว
นี่
เนี่ย
เอาดูเรื่องกลัวนะป้องลูกแซงดิ
กันแก
ตอนเราแตกครับนี่
โอ้ยกาดไก่ชิม
ตอนเราแตกครับ ทานตัวไล่
ดูดองแน่น
ตอนเราแตก
ตัว
เอ้าก็ลอง
อะไรนะไม่ให้กันเนาะ
ตู้ให้จอนนอกกันนี่
มาครับ
ดูได้เลยเลย
โอ้ต่อก็แมงมัน นี่
ถูละให้แม่มึงสิงออนให้บนน้ำ
เตะเหรอเตะไกลปลาเลย
โอ้เทสได้เตือนตัวเตือนโอ้
แล้วมอง
เต้สิฟังให้
เตะไอ้ออนซ้ำเหมือนกันเนาะก็ออนให้ก็เตะเนาะ
ไป ก็ให้กันเนี่ยเดี๋ยวน้องก็เทอันนั้นนี่ให้กันนั่นนี่
นี่
นี่
นี่ครับพี่น้อง มาครับ มาครับพี่น้อง
เนาะ
มาครับ ถูไอ้จุกมือกล้องนึกกล้องไหมเนี่ย มาครับนี่พี่น้อง มาครับพี่น้องนี่ มาเบิ่งต่อเอาต่อครับ
Đó là bạn chú em tao ký không rồi.
นี่ครับพี่น้อง ทางไง
Hai triệu bữa.
ถามที่ได้อยู่ครับมัน แต่พ่อได้ถ้วยหนึ่งอยู่พี่น้อง มาครับพาไปเบิ่งข้างในอีกครับพี่น้องเอามาครับ ต่อหัวเสือครับ มาครับนี่ค่อนข้างเก็บคุณนะ เบิ่งครับนั่นเบิ่งแท่งเอาอีกทางหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ
Cái chặt ngam này đượcเลยเจ๊เลยวุ่น
ลองให้ผมหมุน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 นะ
เจ๊เฮ้ยเขาย่าง
หมุนนะลองให้
เออ
มาครับพี่น้องนี่
เอาจัด ไอ้ผู้บืนน่ะ โอ้หมู ตัวเออเฮ้ย เออโอ้โห
ทาครับพี่น้องเขาทาปะ
หลวงปู่
ตะลองก็ตะลองก็ลอง
มาครับนี่
กัน
ปู่คือกันเหี้ย
อดครับคุณ ช่วย กันเถอะเอ้ยก็ทำมึงโม่งเหรอ
ว่าให้ดึง
ท่าน
ไอ้ลอกฮะ
เออ
นี่กูนั่งไงดาวกูนี่เจาะเลย
โอ้ย อย่านะพี่นะ วิ่งติดแตกนะนี่
ตามอีกเหรอ ตามอีกเหรอ มันเอาญี่ปุ่นอยู่บ่ ญี่ปุ่นลืมหรอเลยนะ โอ้สมุดจานเลย
เครื่องเหรอ
เลี้ยงก็ได้ไหน
ยังให้กูมันอ่ะ
โอ้ยพี่ผมก็กลัวเป็นเลย โอ้
เฮ้ยการคอแล้ว
เมตนาตุ
ออกแล้วปะ
ไปครับไปครับไป
ถ้ามันไม่ออกมันก็วิ่งมาหาผมนี่แหละ
ไปไปไป
อุ้ยกวด
ครับพี่น้องไปครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวตัวแม่มันตามครับ
พี่อลองปากด้วยสุดท้ายเลยก็ไปอยู่โดนลม
ฮะ นะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางการกลับครับวันนี้ มาหลายคันอยู่ครับพี่น้อง ต่อหัวเสือ โดนเตานอแตด ครับพี่น้อง วัยรุ่นล่าต่อหัวเสือ มีที่ไหนบอกทีมงานนี้ได้ครับ ไม่ผิดหวัง ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
สวนยางผู้สาวนี่
นี่คือสวนยางผู้สาว สาวงามๆครับพี่น้อง
อันนี้เตี้ยตัว
ครับพัดค่อยเสียก
ครับผมให้อยู่เรื่องพระก่อนเด้อไปแล้วสิ่งเรื่องให้สอนสารบุญ
เสียน้ำตาลอีกบ่วะ
ฮะ มึงกูอยู่บึงแล้ว
สารเหรอ
มีฟองก่อนลบ
ฟองลาเว้ย ฟองลบเราก็เสียน
มันก็ตั้งก็ฟ้อง
ฟองครับเว้ย
สิดูแลมันเคยดูแลเนาะ
ดูแลฮะ
ก็ให้ยกเลิกพระก่อนเน่านะเอาโอนบัญชีไม่ให้นะ
ฟองหาดูต่อสัน
เอายอม
มื่อนี้ก็ปิดคลิปก่อนนะครับ EP นี้ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ปักตะไคร้หรือจะเอาตะไคร้นี่ไปใส่แกงหยังก็ได้นะครับ แล้วขอมาเบิ่งอะไรนะครับ EP นี้โอ้ EP หน้าอาจสิไปหาคนที่ อยากให้ไปใส่ก็สิไปนะครับ ไปจับจระเข้ก็ไปให้จระเข้กินก็อาจสิได้ไป แต่ว่าไดโนเสาร์ก็อาจสิมีนะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเรื่องกองแมว Channel ฝากนำนะครับ ช่องของกองแมว Channel นะครับ